กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้าน รอบชิงชนะเลิศ สนับสนุนโดยกล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีแฟมิลี่
คนสุดท้ายของกาญจนบุรีคนสุดท้ายของคืนนี้จะได้รู้ผลกันแล้วจังหวัดไหนจะเป็นแชมป์นะครับน้องแอ้
ครับ ครับ น้องแอ
ก่อนอื่นคุยกับคุณณัฐรินีสินทรัพย์ครับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองกาญจนบุรีสวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับพี่ โอ้ยเผลอแป๊บเดียวพี่เขาเปลี่ยนชุดอีกแล้ว
โอ้โหไม่ได้เลยพอโฆษณาพวกพี่ก็เปลี่ยนหนึ่งชุดทันทีเลย
ฮะ เปลี่ยนชุดมาเลยนะฮะเอาไปยังไงครับอีกนิดเดียวจะได้หนึ่งล้านแล้วครับเอาไปทำ
ครับอืม
ค่ะก็นำเอ่อไปปรับปรุงซ่อมแซมบ้านนะคะในเขตเทศบาลเทศบาลเมืองกาญจนบุรีค่ะ
อะไรครับ ครับ ครับเพราะว่ามัน
นะฮะ
ค่ะ
ทรุดโทรมจากภัยธรรมชาติ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอีกไม่นานก็จะได้รู้กันแล้วว่าจะเป็นอย่างไรเอาใจช่วยนะครับ
ค่ะสู้ๆค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็อยู่ที่คะแนนโหวตด้วยอย่างที่บอกนะสำหรับกาญจนบุรีก็พิมพ์สองแล้วส่งเข้ามา สี่ เจ็ด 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 หก หก
ครับ
นะฮะ
ก็จะเป็นคะแนนของกาญจนบุรีทันที
ครับน้องแอ้
น้องแอ้
เตรียมเพลง
จ้ะ เพลงธรรมชาติโหดค่ะ
ธรรมชาติโหด นะครับธรรมชาติโหด
เป็นเพลงที่เหมาะกับบรรยากาศ
ค่ะ
เหมาะกับบรรยากาศมากช่วงนี้
มาก
จ้ะ
ที่ฝนไม่ต้องการให้ตกเยอะมันก็ตกเยอะ
แต่ไอ้ตรงที่เขาเพาะปลูกมันก็ไม่ตก
ใช่เลย
ไม่อยากจะตกซะอย่างนั้นธรรมชาติโหดร้าย
อ่า เพลงของฝนธนสุนทร
ต้นฉบับเป็นของแม่พึ่งพุ่มพวงค่ะ
แม่พึ่งพุ่มพวง
อ๋อต้นฉบับคุณพุ่มพวงนะฮะ
แล้วก็ฝนธนสุนทรมาร้องอีกทีหนึ่งแล้วแอ้เอามา cover อีกทีหนึ่ง
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่ะโอเคพร้อมนะคะ
พร้อมไหมคะ
ขอให้โชคดีครับธรรมชาติโหดจากน้องแอ้กาญจนบุรี
จ้ะ
เชิ
ครับเชิ
ญ
ญ
มองหน้าใจแห้งฟ้าดินเหมือนแกล้งสาปแช่งชาวนา สงสารบิดรมารดา กู้เงินเขามา น้ำตาท่านริน โอ้โอ้โอ้ความหวังรักที่จริงจังก็มาลายไปสิ้น ขาดผลประโยชน์จากนา ครอบครัวของข้าก็แทบจะไม่มี กิน ท่วมแล้วท่วมอีกคนรักก็ปลีกจะคิดโบยบิน ธรรมชาติโหดร้ายน้ำมากเกินไป กล้าก็ตายทั่วถิ่น เท่านี้ยังไม่พอ ยังโดนโกงต่อไม่มีที่ ทำกิน ย้ายแล้วย้ายอีกจำต้องหลีกเพราะกู้หนี้ยืมสิน บุก ป่าต่อไป ทางดงพงใหม่ก็เพื่ออาศัยทำกิน อยาก เกิดมาจน แม้พวกเราบนก็ไม่มีคน เขาได้ยิน
ครับ โอ้โหเพลงมันเศร้าจริงๆเลย
อืมมาจิ๋ว น้ำท่วมแล้วท่วมอีกคนรักก็มาหนีไป
อื ม โอ้โห
แล้วเป็นหนี้เป็นสิน
เออ
อย่าอยู่มาเลยวะ
<laughs> อยู่ต้องอยู่ก่อนต้องอยู่ก่อน
ร้องให้น่าสงสาร
อ้าวกรรมการเป็นไงบ้างคะ
ดู พี่หอมฟังแล้วน้ำตาโอ้โห
สลดไหมคะ
น้ำท่วมไงที่บ้านไง
อ่า
เชิญพี่
เสียงดีนะคะ น้องแอ้นะคะ
อืม
แล้วก็พลังเสียงได้ แล้วก็การแสดงวันนี้ก็ ก็ก็โอเค แต่ว่าพี่นิดนึงเวลาที่เราทำเสียง
อืม
อะไรเงี้ย บางคำมันจะออกไม่ชัด
อ๋อ
เพราะมันทั้งเพลงอะไรเงี้ยนะคะลองไปถามเทคนิคจากอาจารย์ดู
อืมอืมอืม อืมอืม
โอเค
เสียงมันเศร้าไงเออเศร้าไงพี่แอ๊ดเป็นไงครับ
ก็วันนี้ทั้งสองคนนะครับน้องแอ้ด้วยนะครับน้องฝ้ายก็เลือกเลือกเลือกเพลงช้าได้โชว์เสียงด้วยกันทั้งคู่
ค่ะ ครับครับ
จริงน้องแอ้น่าจะได้สุดกว่านี้อาจจะเป็นเกรงด้วยแล้วมีเสียงต่ำเพลงนี้น่าจะร้องยากใช่ไหมฮะร้องยากกว่านะครับ
อืม อืม เสียงมันหลายโทนเหลือเกินพี่เอ้ย
ครับก็มองแล้วแอ้กับฝ้ายวันนี้เหมือนวิ่งร้อยเมตรเมื่อตอนเย็น
เนาะ ทำไมฮะ
ต้องตัดสินด้วยภาพถ่าย
โอ้โห
นะครับถึงว่าอย่างนั้นเหมือนวิ่งร้อยเมตรครับคู่ขี้มาก
คะแนนเท่ากันใช่ไหมเอ้ยเวลาเท่ากันใช่ไหมเวลาเท่ากันอืมอืม
คู่ขี้มากนะครับ
สูสีสูสี
อืม
โอ้ยอย่างนี้ก็ตัดสินปากใครใกล้ไมค์กว่าคนนั้นชนะสิ
ไม่ใช่เราถ่ายแล้วเห็นอะไรล่ะ ท่านสินภาพถ่ายอืม เข้าใจกันนะอืม
วัน ไม่ไม่เข้าใจ อ่ะวันนี้เพลงธรรมชาติโหดวันนี้พี่ตั๊กก็ต้องขอโหดตามเพลงแล้วกันนะน้องแอนะอ่ะติ
ครับ อ่า ไม่ชอบเยอะเหรอ
เยอะ
โอ้
อติเพื่อก่อไง
เอาดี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 
เราจะมาโยนมาเยินยออย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ใช่ไหมคะอันไหนไม่ดีเราก็ต้องแนะนำน้องไปอย่างวันนี้เพลงนี้ท่อนต่ำมันเยอะแอก็ต่ำไม่สละสลวยไม่คมต่ำไม่ไพเราะต่ำไม่ถึงนะคะ
เออเออเออ ครับ เป็นไง ฮะ เออเออเออ
แล้วก็แบ่งวรรคไม่ดีลูกหนูแบ่งวรรคไม่ดีเลยแบ่งวรรคไม่ไม่สวยเลยเพลง
ทำให้ร้องยากงี้เหรออ๋อ
คือแบบว่าเพลงนี้มันควรจะต้องแบ่งวรรคงี้ร้องไปเท่านี้แล้วแบ่งแบ่งลมหายใจอย่างนี้เขาแบ่งวรรคแบ่งลมหายใจผิดหมดเลย
ไม่ถูก อืม
แต่ว่าวันนี้ชอบแอ้กับฝ้ายวันนี้ดีตรงอย่างตรงที่ว่าเขาเลือกเพลงยากทั้งคู่การเลือกเพลงยากมันก็เป็นการให้เราได้ฝึกปรือฝึกวิชาไปก็เป็นข้อดีค่ะหนูได้เก่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นอย่าท้อนะลูกนะหมั่นฝึกฝนลูกครับ
ครับ จะได้มีข้อติได้ เนาะ เออเออเออ ต้องไปฝึกฝึกซ้อมเรื่องแบ่ง
แบ่งวรรค
อันนี้หลายคนเห็นเลยนะว่าว่าเวลาร้อง
ครับ
ฮะ
เพลงช้ามันจะอย่างนี้
วันนี้พัทลุงนะฮะเสียงคมเข้มแรงดีส่วนน้องแอ้กาญจนบุรีเสียงหวานซึ้งบาดใจนะครับ ฝากนิดเดียวเอาไปปรับปรุงนะครับอารมณ์มันโหดมันกินใจได้มากกว่านี้อารมณ์เรายังน้อยไปนิดนึงตามความรู้สึกของพี่นะแต่เสียงโอเคแล้วนะครับเอาล่ะก็ฝากไว้ละกันเมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะแพ้เป็นพระชนะเป็นเจ้าวาดคราวนี้แพ้เป็นพระชนะเป็นแชมป์จะลูก
ครับ อ่าอ่า <laughs> เออ ถูกต้องนะ
ถูกถูกต้องเลย
เออ
เออน้อง
หมดเวลานะ
ก็ครับ น้องแอร์เสียงดีครับแต่ว่าเป็นคนเสียงหวาน เพลงธรรมชาติโหดเนี่ยมันเป็นลักษณะของเพลง
ทำไมใช้แต่ล่ะ
แต่เพราะว่าเขาเป็นคนเสียงหวานเพลงธรรมชาติโหดมันต้องการเสียงที่บีบคั้น
อ๋อธรรมชาติโหด อ๋อ
ถ้าจะร้องเพลงแนวนี้ต้องฝึกที่จะลงน้ำหนักเสียงเน้นคำที่คมอารมณ์ที่เจ็บมากขึ้น
อืม อืม
นะครับ หรือไม่งั้นสำหรับเพลงนี้
ฮะ
ถ้าจะร้องเนี่ย เพิ่มคีย์ขึ้นอีกครึ่งเสียง มันจะทำให้เราต้องใช้แรงเยอะขึ้นแล้วอารมณ์ของเพลงจะดีขึ้นแต่ว่าถ้าอย่างที่บอกเสียงดีร้องดีแต่เพียงแต่ว่าถ้าจะร้องเพลงแนวนี้แนะนำว่าควรทำอย่างไรนะครับแต่จริงๆแล้วก็เสียงดีร้องดีทั้งคู่ครับ
อ๋อ ช่วยตรงท่อนเสียงต่ำได้เยอะ
อ่า จะก็ตรงกับตั๊กนะพี่จะได้สูงขึ้นมาอีกหน่อยแล้วน้องจะได้ลงถึงอ่า
ใช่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 พอท่อนท่อนท่อนต่ำ มันไม่ไหว
ต่ำขนาดนั้น
เออมันต่ำเลย
เอาละครับครบถ้วนแล้วนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเราเป็นโชว์พิเศษของคุณเอกชัย
ครับ
กับแชมป์ของเรานะครับหลังจากนั้นปั๊บปิดโหวตเลย
ปิดโหวตแล้วก็ตัดสินกันเลย
ถ้าจะเชียร์กาญจนบุรีต้องรีบพิมพ์สองแล้วส่งไปที่ สี่ เจ็ด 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 หก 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 เดี๋ยวนี้เลยครับเดี๋ยวกลับมาพบกับโชว์ครับสุดท้าย
ครับ อ่ะ
สนับสนุนโดยแชมพูสมุนไพรเทียร่ามะกรูดมะลิและโปรตีนไหมสโนเกิลสควาเลนเซรั่มครีม เป๊ปซี่ ตู้เย็นมิตซูบิชิอิเล็กทริก ปลากระป๋องโรซ่า กิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านรอบชิงชนะเลิศ